เรานะคะ ไปต่อกันที่ผู้นำนะคะ อีกหนึ่งท่านที่จะมาแบ่งปันในเช้านี้ต้องบอกว่าฮอตร้อนแรงนะคะเขาเรียกว่ามากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฉายานะคะ ผู้นำของจริงค่ะนะคะ และต้องบอกว่าเป็น top leader ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะคะ และสร้าง top leader เนี่ยอีกมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะคะ อดีตนะคะ ตัวท่านเนี่ยจบปริญญาตรีโทค่ะ วิศวะคอมพิวเตอร์จากลาดกระบังนะคะ เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่อายุ 19 ปีค่ะ แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจของจริง จนท่านเนี่ยใช้นะคะทางชีวิตเนี่ยออกตามหาและได้พบกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ นั่นก็คือโอกาสจากธุรกิจนูสกินนะคะ แล้วต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมายค่ะ ท่านใช้เวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ แตะรายได้หลักแสนค่ะ และใช้เวลาเพียง 3 ปีเท่านั้น แตะรายได้หลักล้านต่อเดือนนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กด 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยค่ะ กดเลข 888 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director 5 ปี Presidential Director Platinum 3 ปี และรายได้สะสมมากกว่า 40 ล้านบาทค่ะ กดเลข 8 ต้อนรับคุณโป้งรภสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเค สวัสดีครับ ขอเลข8รัวๆให้กับคุณก้อยและเอ้ยนะครับ คุณส้มโอด้วยนะครับ <laughs> นะครับนึกว่าคุณก้อยรัชวินทุกทีนะคุณส้มโอเป็น MC เนี่ยนะครับ ก็ผมว่าเมื่อกี้น่าจะครบถ้วนเกือบทั้งหมดของการนัดหมายแล้วนะ ขอเลข8รัวๆให้คุณมิวด้วยนะครับ ผมว่าครบถ้วนและทุกประเด็นแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมบอกกันว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดมากๆนะ คือเราเนี่ยอย่างที่คุณมิวบอกคือเราไม่ได้ใช้เครื่องมือในการนัดแบบถูกวิธีนะครับเพื่อนๆครับ ใครเคยมีทีมงานนะฮะที่เขาพยายามจะนัดหมายคนนะฮะและเขาก็ทำประมาณนี้นะครับบ้างครับ พิมพ์คำว่ามีมาในห้องแชทครับ มีไหมครับ <laughs> นะครับนะมีไหมฮะพยายามที่จะนัดหมายใครบางคนนะฮะแล้วเขาก็พิมพ์ยาวมากนะฮะเป็นการพิมพ์ที่หนักขวาอย่างรุนแรงนะครับ แต่เขาบอกว่าเขากำลังนัดหมายคนอยู่ไอ้อย่างเงี้ยที่เราเห็นในจอเนี่ยไม่ได้เรียกการนัด แต่มันเรียกว่าการเล่านะฮะมันเรียกว่าการเล่าผ่านข้อความ เป็นการเล่าผ่านไลน์ 100% นัดไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบทนัดของผม ผมเพิ่งนัดคนเนี่ยนะครับ ไปเมื่อก่อนเนี้ยก่อนจะเปิด con call เนี่ยนะครับ ผมให้ดูบทนัดผม เนี่ยบทนัดผม นะฮะผมถามว่าเขาเปิดร้านกาแฟเนี่ย วันไหนถึงวันไหนเขาบอกจันทร์ถึงเสาร์ผมบอกโอเค เดี๋ยววันเนี้ย ผมโทรหาหลังร้านปิด4 โมง จบ นะครับ สั้นไหม สั้น กระชับ รู้เรื่องไหมว่าจะคุยอะไรไม่รู้นะฮะไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะผมไม่ได้พิมพ์อะไรเลย นะครับ ผมใช้โทรศัพท์ และใช้เสียงนัดเท่านั้น เพราะอะไร ทำไมผมถึงไม่ พิมพ์บางอย่างไปในไลน์คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะมันไม่สามารถสื่ออารมณ์ได้ครับ ผมไม่สามารถสื่ออารมณ์และความตื่นเต้นลงไปในตัวอักษรได้ ดังนั้น ไลน์มีไว้เพื่อ นัดที่จะโทรไปนัด โอเคไหมครับนัดเพื่อจะโทรไปนัดใครเข้าใจพิมพ์เลข8รัวๆในห้องแชทหน่อยนะครับ เนี่ยล่าสุดเลยเนี่ย 7:53 เนี่ยนะครับ เขาเปิดร้านตี 5ไงเขาพิมพ์มาหาผมมาตี 5:46แล้วผมก็นัดเนี่ยว่าจะโทรไปนัดเนี่ยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดว่าแล้วตอนที่ผมโทรไปเนี่ยนะ สิ่งที่จะคุย ในโทรศัพท์นะครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับมันจะมีทั้งหมดเนี่ย3เรื่องหลักๆที่ เป็นแนวคิดหลักนะฮะเวลาผมโทรศัพท์ไปนัดหมายเขานะครับ ข้อที่1นะ ตอนอยู่ในโทรศัพท์ นะครับ ก็คือ นัด เท่านั้น นะครับนัดคือนัด นะฮะ ไม่ใช่เล่า เรื่องราว นะครับในโทรศัพท์ มันจะสั้นมากนะครับผมจะอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย ด้วยเวลาเนี่ยนะบวกลบ1ไม่เกิน3นาทีเท่านั้น นะครับผมจะคุมเวลาไว้ให้อยู่ตรงนี้ให้ได้พวกเราพิมพ์มาในห้องแชทได้ไหมครับ1 ถึง 3 นาที ถ้ามากกว่านี้คุณจะนัดไม่ได้ เพราะ เรากำลัง ทำบางอย่างอยู่ที่ไม่ใช่การนัดหมาย นะครับผมเคยมีทีมงานคนหนึ่งเขาบอกว่าพี่โป้งโอ้โหมันนัดยากมากเลยนะบอกเอาเหรอแล้วนัดแล้วเขาว่าไงเขาบอกว่าเฮ้ยเขาคิดว่าสินค้าที่มันลงระดับเจเนติกระดับยีนเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ นะฮะผมถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุยไปทั้งหมดกี่นาทีเขาบอกว่าแป๊บเดียวเองอะกี่นาที ประมาณ40นาทีเองพี่ เข้าใจป่ะคือมันไม่ใช่นัดแล้วครับอันนั้นมันคือเป็นการนำเสนอทางโทรศัพท์ นะจากนั้น1 ถึง 3 นาทีคุณท่องไว้จับเวลาได้เลยฮะ1 ถึง 3 นาทีไม่เกินนี้ในโทรศัพท์เพื่อนัดนะเพื่อนัด นะครับ ข้อ2ผมจะมีหลักการที่เรียกว่า4สอเสมอ นะครับ4สอก็คืออันที่1คืออะไร นะ สงสัยใช่ไหม สนใจ นะฮะ สำคัญ และสรุปนัด นี่คือแกนหลักของการนัดนะครับไม่มีประโยคทองคำหมายถึงว่าไม่มีว่า มีคนถามพี่โป้งขอประโยคแบบนัดได้ทุกเคสมีไหมแบบนัดทุกเคสมีไหมถ้ามีบอกกูด้วยบอกผมด้วยนะครับถ้ามีประโยคแบบนั้นบอกผมด้วยไม่มีประโยคทองคำครับแต่มีแกนหลักของการนัด คือสงสัยสนใจสำคัญสรุปนัด นะเพื่อนๆครับ ใครเคยเจอการนัดหมายที่แบบว่าเรานัดกัน เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วพอใกล้ถึงเวลาหรือวันนัดจริงๆเขาไม่มาบ้าง ใครเจอบ้างพิมพ์มาคำว่าเจอในห้องแชท นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เทคนิคที่ว่า เรานัดเนี่ยโอกาสจะไม่มาน้อยมาก นะครับ ถ้าคุณนัด แล้วเขาไม่มาเนี่ย แสดงว่าคุณขาด4สอตัวไหนไป นะครับ4สอตัวไหนไป นะฮะ ลองพิมพ์มาได้ไหม นัดกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วถึงเวลาไม่มาซะงั้น นะสำคัญ เนี่ย เห็นป่ะรู้เลยนะครับ เวลาผมนัดเนี่ย โอกาสที่จะพลาดนัดไม่เจอกันเนี่ยมันจะน้อยมาก นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมสร้างความสำคัญ ผมสร้างยังไง ตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมโทรไปนัดคนเนี้ยนะครับเพราะผมจะไปเจอเขาสมมุตินะผมจะไปเจอเขา วันพุธตอนเย็นสมมตินะครับจะไปเจอสมมุติไปเจอพุธหน้าตอนเย็น นะครับผมจะทำให้นัดมันสำคัญโดยผมจะบอกเลยว่า confirm นะครับ เพราะว่า ผม cancel ธุระตรงนี้ เพื่อมาเจอกันในวันนั้น นะครับใครเข้าใจบ้างพิมพ์ว่าเข้าใจ นะผมก็จะบอกว่า confirm นะครับเพราะว่า ผมเนี่ย cancel นัดที่ผมนัดกับลูกไว้ แล้วมันเป็นนัดที่สำคัญของผมเพื่อจะไปเจอนัดกันกับคุณในวันนั้น confirm นะครับ นะ confirm นะครับเพราะผม cancel ธุระเอาคุณแม่ไปเพื่อจะมาเจอวันนั้น คุณว่าฟังแบบนี้แล้วสำคัญขึ้นมาทันทีไหม นะสำคัญทันทีเพราะมันเป็นการมัดตัวเขากับตัวเราไว้ว่าเราเนี่ยนะครับจัดสรรเวลาของเราเนี่ยเพื่อมาเจอเขานัดนั้นจะสำคัญทันทีถ้าเขาไม่มาเขาจะบอกเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย cancel cancel ผมไม่คุณรู้แล้วถูกป่ะคุณก็ไม่โดนสับขาหลอกแล้วจริงป่ะคุณก็รู้แล้วนะครับผมจะอย่างนี้เสมอ นะครับเขาจะรู้ว่าไม่ได้ว่างๆแล้วมาเจอแต่จัดสรรเวลาเพื่อมาเจอ นะครับผมจะบอกเลยว่า confirm นะครับเพราะอะไรเพราะผม เดินทางมาจากพระราม2นะเพื่อมาเจอคุณเนี่ยผมเดินทางเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง confirm นะครับแล้วผม cancel นัดบางอย่างผมไปแล้ว นะครับถ้าเขาไม่ firm เขาบอกคุณในโทรศัพท์เฮ้ยคุณรู้แล้วถูกป่ะอย่างนี้เบี้ยวแน่ถูกป่ะก็นัดอื่นแทนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเทคนิคที่ผมใช้นะครับหรือบางทีผมก็นัดซ้อนกันเลย นะครับเทคนิคนัดซ้อนก็คือผมนัดเวลาเดียวกันเนี่ย2เคส ซ้อนกันเลย แล้วถึงวันผม confirm ก่อนวันผม confirm ทั้งสองคนแล้วผมเลือก cancel เคสที่สำคัญน้อยกว่าเพื่อไปเคสที่สำคัญมากกว่า นะครับ เราบริหารเอง นะคุณสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเรา cancel กันได้ดิก็เวลาคนอื่นนัดเรานัดเขามันจะ cancel เราเลยเคยถูกว่าเพราะฉะนั้นเราจะ cancel เขาไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เราจะเป็นคนคุมเกมของการนัดหมายครับคุณจะเป็นคนคุมเกม นะครับคุณจะเป็นคนเลือกเองว่าจะไปเคสไหน นะครับหรือจะ cancel เคสไหนไปต่อคิวในวันถัดไป นั่นนี่คือ4สอนะครับสงสัยสนใจสำคัญแล้วก็สรุปนัด นะครับไอความสงสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับผมไม่รู้ว่าแต่ละคนไอตัว hotspot เขาคืออะไรอ่ะคุณจะต้องสร้างความสงสัยให้เขาให้ได้ ถูกไหมอย่างสมมติเจ้าของร้านกาแฟโทรไปเนี่ยผมก็ต้องคิดแล้วว่า อะไรจะทำให้เขาสงสัยนะผมก็จะบอกว่า ถ้าวันนี้สมมุตินะมีรายได้ แบบทำร้านกาแฟ แต่ว่าไม่ต้องเปิดร้านกาแฟ ดีไหมครับอะไรแบบนี้เข้าใจป่ะคือผมไม่ต้องลิงก์ไอ้ความสงสัยเนี่ย ไปยังจุดที่เราคิดว่าน่าจะสร้างความสงสัยและสนใจให้เขาอะนะครับและข้อสุดท้าย ถ้าเรามีแนวคิดข้อนี้นะคุณจะทำธุรกิจนี้ด้วยความเป็นมืออาชีพมาก ก็คือ เรา กำลังค้นหา คนที่ สนใจ ไม่ใช่ ทำให้ทุกคนสนใจ นะครับเรากำลังค้นหา คนที่สนใจ ไม่ใช่ทำให้ทุกคนสนใจ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ คุณจะอยู่กับธุรกิจได้แบบธรรมชาติมากถูกปะโทรไปถ้าเขาบอกว่าเขาไม่สนใจเรานี้โอเคคุณไม่ใช่คนที่เราค้นหาเพราะเรากำลังค้นหา คนที่สนใจไม่ได้มีหน้าที่ทำให้คนคนนั้นสนใจเพราะเรากำลังแค่ค้นหาคนที่สนใจเท่านั้น นะครับและนี่คือ3แนวคิดหลักๆที่ผมจะใช้เวลาจะโทรนัดหมายใครนะครับสุดท้ายนะครับ จำนวนได้ ทุกอย่างได้ นะครับเราไม่ใช่ไม่เก่ง แค่เราไม่ได้ฝึก การนัดหมายจะเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณทำนัดหมายบ่อยๆมากขึ้นนะครับล้มเหลวผิดพลาดกลับมาแก้ไขใหม่นัดหมายใหม่ล้มเหลวผิดพลาดกลับมาแก้ไขใหม่นัดหมายใหม่นะครับมั่นใจว่าทุกคนสามารถเป็นมืออาชีพในการนัดหมายผู้คนนะครับอย่างแน่นอนนะครับส่งให้ MC ต่อเลยครับเชิญครับ
อยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์นะคะขอบคุณขอบคุณเข้ามาในช่องแชทรัวๆเลยนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะคุณโป้งนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะทั้งสองท่านเนี่ยแบ่งปันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะคะแล้วใครที่เข้าเนี่ยต้องบอกว่าคุณได้ประโยชน์แบบสูงสุดแน่นอนเลยนะคะและอยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์ขอบคุณเข้ามารัวๆอย่างต่อเนื่องให้กับทั้งคุณมิวนะคะและคุณโป้งอีกครั้งเลยนะคะและก่อนจากกันนะคะขอฝากประชาสัมพันธ์ค่ะของมันต้องมีนะคะทุกคนกับบัตร New Influencer Series กับ OTG ค่ะต้องบอกว่าจะช่วยเพิ่มพลังทวีให้กับคุณนะคะดังนั้นใครยังไม่มีเนี่ยรีบติดต่อนะคะผู้แนะนำได้เลยนะคะแล้วเราไปเจอกันค่ะสำหรับงานนะคะอีเวนต์ประจำเดือนนะคะของ OTG ค่ะหนึ่งใน Influencer Series นะคะก็คือ New Influencer Startup ค่ะแล้วเราจะไปเจอกันนะคะในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ค่ะณโรงแรมแมนดาริน3ย่านนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีรอบเช้ารอบผู้นำนะคะเริ่มต้นเวลา 8:30 น.ค่ะขอเรียนเชิญผู้ที่มีบัตร5บวกและเป็น 5,000 บวกและเป็น EBP ขึ้นไปนะคะเข้าร่วมงานนี้ได้เลยนะคะและนะคะรอบทั่วไปเนี่ยจะเริ่มต้นเวลา 12:30 น.นะคะดังนั้นใครที่ยังไม่มีบัตรเนี่ยรีบติดต่อผู้แนะนำได้เลยนะคะและอีกงานหนึ่งนะคะที่เราจะต้องไปเจอกันปักหมุดลงตารางนัดในปฏิทินได้เลยนะคะว่าเราจะไม่ไปไหนนะคะกับงาน New Influencer Success Olympic ค่ะซึ่งเราจะพบกันอีกครั้งนะคะในวันที่ 27-28 เมษายนนะคะแล้วเรามาเจอกันนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบติดต่อผู้นำแนะนำในสายงานนะคะแล้วก็อย่าไปคนเดียวค่ะเป็นอย่างน้อย5บวกนะคะแล้วเราไปเจอกันที่งานนี้ด้วยกันนะคะและฝากไว้สุดท้ายนะคะกับ New Influencer Series นะคะที่วันนี้ต้องบอกว่าราคาพิเศษจริงๆค่ะจากนะคะราคาจริงๆมากกว่า 15,000 บาทด้วยซ้ำนะคะแต่วันนี้นะคะคุณจะได้ในราคาพิเศษเพียง 3,500 บาทเท่านั้นนะคะห้ามพลาดเลยนะคะเนื้อหาวันนี้ดีไหมคะใครว่าดีพิมพ์ดีเข้ามาเลยค่ะพิมพ์ดีเข้ามาในช่องแชทเลยเพราะว่าเนื้อหาวันนี้เป็นหนึ่งใน New Influencer Series นะคะแล้วเราจะได้เรียนรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปด้วยกันตลอดปีนี้เลยนะคะดังนั้นนะคะพลาดไม่ได้นะคะสำหรับ New Influencer Series กับ OTG นะคะและช่วงสุดท้ายดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะสุดยอดผู้นำทั้งสองท่านทั้งคุณมิวนะคะแล้วก็คุณโป้งนะคะและขอขอบคุณสุดยอดผู้นำของเรานะคะคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะที่ได้จัดคลาสดีๆแบบนี้นะคะดังนั้น Join OTG you can see the future สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ